สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูบ่อปลาอยู่ที่สวนของเราเองนะคะ ก็บ่อปลาเนี่ยจะมีอยู่สองบ่อค่ะนี่อันนี้บ่อแรกนะคะ จะอยู่หน้าสวนเลยค่ะ นี่นะคะอยู่หน้าสวนเลย นี่นะคะ แต่ก่อนก็จะใช้เลี้ยงปลาหูหลุดนะคะนี่ค่ะ เลี้ยงปลาหูหลุดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ่อที่สองกันเลยค่ะ อยู่ฝั่งนู้นค่ะ นี่ค่ะฝั่งที่มีสังกะสีนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยอยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะนี่ อยู่ตรงนี้ค่ะนี่ นี่ก็ใช้เลี้ยงปลาหูหลุดเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ แต่ก่อนนะคะเรา เลี้ยงปลาขายนะคะนี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ เดี๋ยวนี้ก็ยังไงนะก็แบบว่า ไม่ไม่ได้เลี้ยงปลาขายแล้วนะคะ เพราะว่าแบบน้ำน้ำมันท่วมนะคะ น้ำมันท่วมบ่อยนะเนี่ยก็เลยไม่ได้เลี้ยงแล้ว นี่เลยค่ะ ก็กว้างเหมือนกันนะคะ กว้างมากเลย อยู่บ้านใครเลี้ยง เลี้ยงปลาแบบนี้บ้างคะ เลี้ยงปลาแบบว่า ปลาหูหลุดนะคะ อ่าก็ พิมพ์มาบอกกันได้นะคะ